สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน วันนี้มาพบกับบอลเต็งประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้มาพบกับหมูหยองบอลเต็งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูบอลเด็ดคืนนี้ เรามาสรุปผลบอลเมื่อคืนกันก่อนเลยครับ เมื่อคืนให้ไปสองคู่นะครับ เข้าทั้งสองคู่เลยครับ รับทรัพย์เต็มๆ ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ตามผมเมื่อคืนครับ เมื่อคืนโมทำเงินให้เราเต็มๆเลยครับ ทีมโมเยือนไปถล่มคาบ้านสี่ลูกเลยครับ บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดมากครับ มาที่ทีมฮักเคนกันเลยนะครับ ก็ได้ทำเงินให้เราเต็มๆอีกคู่นะครับ สามารถเอาชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อสองครับ แต่ก็ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยครับ ซึ่งมาทำประตูที่สี่ในนาทีที่เก้าสิบนะครับผม พี่ๆคนไหนชอบทีเด็ดหมูหยอง วันนี้มาลองตามอีกได้นะครับ ผมกล้าพูดเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน มาดูสถิติบอลเต็งประจำวันกันนะครับ ชนะสิบแพ้สามยังไม่เคยเสมอเลยนะครับ ก่อนที่จะไปชมบอลเด็ดวันนี้ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ วันนี้บอลเยอะเลยคัดมาให้เน้นๆอีกเช่นเคยครับสองคู่ ถ้าบอลเข้าก็อย่าลืมมาลุ้นในกลุ่ม วี ไอ พี กันด้วยนะครับ มีทั้งบอลสูงแรก สูงเต็ม บอลเต็ง บอลสเต็ปเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปที่คู่แรกกันเลยครับ คู่แรกนะครับ ไปที่ลีกนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่ง ไปที่คู่สตาร์เบกพบกับไวกิ้ง เอฟ เค มาดูห้านัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับ ฟอร์มคือไม่ดีเลยนะครับ ห้านัดล่าสุดยังไม่เคยชนะเลยครับ ซึ่งแพ้ไปสามนัด เสมอสอง ฟอร์มคืนนี้เปิดบ้านเจอทีมเยือนพูดได้เลยครับว่า ของแข็งเลยครับ เพราะทีมเยือนยังไม่เคยแพ้เลยครับ ห้านัดล่าสุด ซึ่งวันนี้ ลำดับลำดับที่สามของตารางเจอกับลำดับที่เก้าของตารางนะครับ มาดีที่ทีมเยือนกันบ้างครับ ห้านัดล่าสุดบอกได้เลยว่าฟอร์มดีมากเลยครับ ซึ่งชนะสี่เสมอหนึ่ง บอกได้เลยนะครับว่าวันนี้ไวกิ้ง เอฟ เค บุกมายิงทีมเจ้าบ้านอย่างแน่นอนครับคืนนี้ คืนนี้ยังไงทีมเยือนก็มาเหนือกว่าแน่นอนครับ มาดูราคาคู่นี้กันบ้างครับไวกิ้ง เอฟ เค ต่อปอนะครับ คืนนี้ หมูหยองบอลเต็งแนะนำให้กดไปที่ทีมเยือนเลยนะครับ มาดูคู่ที่สองกันนะบ้างครับ ไปที่ลีกนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่ง ไปที่ทีม เอส เค บานพบกับสตอมกอสเซตมาดูที่ห้านัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้านนะครับ ฟอร์มถือว่าดีอยู่นะครับ แต่ก็ยังพอ โซซัสโซเซอยู่ครับ ซึ่งชนะสองแพ้สาม คืนนี้เจ้าบ้านพบกับทีมเยือนที่บอกว่าของแข็งเอาเรื่องเลยครับ แต่เจ้าบ้านก็ต้องระวังทีมเยือนไว้ให้ดีนะครับ เพราะทีมเยือนฟอร์มดีไม่น้อยหน้าเลยครับ มาดูที่ทีมเยือนบ้างครับ ห้า นัดล่าสุดฟอร์มพูดได้เลยว่าดีมาก ซึ่งชนะสี่แพ้หนึ่งครับ ฟอร์มสิบนัดล่าสุดเพิ่งแพ้มาแค่สองนัดเองนะครับ คืนนี้ทีมเยือนน่าจะบุกมา ถล่มทีมเจ้าบ้านแน่นอน มาดูราคาคู่นี้กันเลยนะครับ เอส เค บานต่อลูกครึ่งนะครับ ราคาอาจลงไปถึงลูกควบลูกครึ่งนะครับ คืนนี้หมูหยองแนะนำนะครับ ให้กดไปที่ทีมเยือนอย่างสตอมก็เสร็จนะครับ ทีเด็ดวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสำหรับคนที่ตามแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี หมูหยองบอลเต็ง กดลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท วาย โอ เอ็น จี แปดแปด แล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมบ่ายสองตรง วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ